นครปฐม ผู้ว่าราชการจังหวัดหญิง เป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ หกแปด
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมตรวจแถวข้าราชการตำรวจทหาร
ระหว่างตอนนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมจราจรในห้วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดนครปฐม
โอ้มือตัดหน้ากล้องตลอดเลยเว้ย
ตรง รบ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมประธานในพิธี ตรงหน้า ไว้อัด ยกอก อึบ กระผมพันตำรวจโทตะวันวัฒนรังสรรค์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม นำข้าราชการตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองหน่วยงาน มาเพื่อกระทำพิธีปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ
ตำรวจเอกสุรชัยสุขใสรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมกล่าวรายงานและเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทง สองพันห้าร้อยสิบแปด เรียนเชิญครับ
เรียนนางสาวอโรชานันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมประธานในพิธี ด้วยองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ในประเทศไทยเป็นรายการในบัญชีตัวแทนภูมิปัญญามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติและกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานภายใต้แนวคิด สงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทยสุขไกลทั่วโลก เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยมีการจัดงานเทศกาลดังกล่าวทั่วประเทศระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีวันหยุดต่อเนื่องหลายวันจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเยี่ยมครอบครัวหรือเดินทางไปท่องเที่ยวและพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาการจราจร ติดขัดหรือเกิดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นได้อีกทั้งกลุ่มคนร้ายหรือมิจฉาชีพอาจถือโอกาสก่ออาชญากรรมหรือประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาคเจ็ดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม จึงได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดดำเนินการตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรทำการรณรงค์ภายใต้คำขวัญขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุบังคับใช้กฎหมายในสิบข้อหาหลัก เพื่อให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสัมฤทธิ์ผลตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจึงได้กำหนดให้มีพิธีปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมปฏิบัติขึ้นในวันนี้โดยบูรณาการกำลังทั้งภาครัฐและภาคเอกชนประกอบด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสาสมัครเข้าร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างในครั้งนี้รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ นายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ร่วมปฏิบัติขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาทและปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ท่านเจ้ากรมการสถานบก ท่านรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐม ฝ่ายปกครองนะคะ ท่านป้องกันจังหวัดนครปฐม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครปฐม พี่น้องตำรวจทหารฝ่ายปกครอง อาสาสมัครที่เป็นที่รักทุกท่านนะคะ ก็คงเป็นที่ทราบนะคะ อย่างที่ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าเทศกาลสงกรานต์ของเราของประเทศไทยเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็น มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็เป็นวันหยุดยาวเป็นปีใหม่ไทย ซึ่งก็คงจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกับภูมิลำเนาเพื่อไป ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัวเพื่อไป ท่องเที่ยวนะคะ ก็คงจะมีการเดินทางในการ ในเทศกาลนี้เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วในในช่วงที่เทศรัฐบาลได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ก็คงมีชาวต่างชาติได้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเรา ก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ ก็คงจะทำให้ มีการเดินทางมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้มีผู้ที่ไม่หวังดีแฝงตัวเข้ามากับนักท่องเที่ยว อาจจะมาสร้างความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย หรืออาจจะมาก่ออาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดนครปฐมของเรานะคะ เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อย การดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ เราสามารถดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องทั้งเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ให้เกิดความสงบเรียบร้อยในทุกพื้นที่ ก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยกันระวังป้องกันจับกลุ่มจับกลุ่มกลุ่มมิจฉาชีพหรือกลุ่มคนร้าย เพื่อตัดช่องโอกาสในการก่อเหตุ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน อำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในทุกๆด้าน ไร้อุบัติเหตุในการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่น้องตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัครและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านจิตอาสาทุกๆท่านนะคะที่ได้เสียสละในการ ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลวันหยุดที่พี่น้องประชาชนได้ หยุดไปท่องเที่ยวได้กลับภูมิลำเนาแต่พวกเรานะคะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนก็ขอให้การปฏิบัติหน้าที่ของทุกท่านนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีความปลอดภัยในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และขอให้การปฏิบัติภารกิจ ที่สำคัญภารกิจนี้ลุล่วงเป็นไปตามเป้าหมายทุกประการและในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ที่จะมีขึ้นอีกไม่กี่วันนี้นะคะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชพระบารมีแห่งแห่งองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ พระบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือหลวงพ่อวัดไร่ขิงพระอารามหลวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครปฐมจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ประสบแต่ความสุขความเจริญปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยแคล้วคลาดจาก พยันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้ทุกท่านและครอบครัวเป็นที่รักมีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังกายกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้พี่น้องประชาชน มีสวัสดิภาพในทั้งชีวิตและทรัพย์สิน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมณบัดนี้ค่ะ
ยกออก อัพ มือลง กำลังพล ประจำรถ
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหนเมื่อยุติสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน กราบไทยและขอความให้ประชาสุขสันต์ แปลงว่า เราเป็นกายา วันเป็นความ ตำรวจไทย
ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับสงกรานต์หกแปดปีนี้ มีข้อห้ามอะไรกับประชาชนที่ไม่ควรทำครับ
ครับเรียน สื่อมวลชนแล้วก็ ผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับในภาวะสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับขอกราบเรียนท่านที่ใช้เส้นทางหรือร่วมในเทศกาลสงกรานต์ต่างๆเนี่ยนะครับอยากจะให้มีความระมัดระวังในการเล่นสงกรานต์อย่างการสาดน้ำต่างๆเนี่ยนะครับอย่าไปสาดในลักษณะเป็นการที่มีความรุนแรงนะครับหรือเอาแป้งไปปะหน้าเขานะครับทำการที่เป็นอนาจารต่างๆในพื้นที่สาธารณะนะครับในการขับขี่รถยนต์นะครับผมจะเน้นเรื่องการเมาแล้วขับนะครับถ้าท่านมีความไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถหรือตัวบุคคลเมาง่วงนะครับขอให้ท่านพักการใช้รถนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ
ครับ
นะครับ
กรณีเห็นว่ากรณีที่ว่าจับเมาอายุไม่ถึงยี่สิบนี่ท่านจะขยายผลไปถึงผู้ปกครองหรือว่าร้านขายเหล้าขายเบียร์ด้วยเลยเหรอ
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับตามเป็นนโยบายของท่านผบตรแล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ
ครับ ครับแล้วในส่วนของเยาวชนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดถ้าไปก่อเรื่องทำเรื่องเป็นคดีเนี่ยเห็นว่าผู้ปกครองอาจจะต้องเดือดร้อนด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นพรบอยู่แล้วครับเป็นกฎหมายอยู่แล้วจะดำเนินการทุกทุกทวนทุกรายครับ
ครับเห็นว่าวันไหลต้นสนหรือว่าวันไหลถนนราชดำเนินเนี่ยทางตำรวจภูธรจังหวัดเห็นมีว่ามีเซอร์ไพรส์ตำรวจไซบอกไซเบอร์อะไรสักอย่างนะครับ
ครับในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวันไหลวันสงกรานต์ของนครปฐมที่ถนนต้นสนซึ่งจะมีประชาชนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเพราะเป็นวันสงกรานต์ด้วยทางตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้จัดตำรวจ โปลิสไซบอร์กนะครับมาช่วยในการรักษาความปลอดภัยเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวสงกรานต์เป็นการนำเอาเทคโนโลยีกล้อง เอ ไอ และการตรวจจับอาวุธรวมทั้งการตรวจจับการกระทำความผิดต่างๆมาใช้ในงานครั้งนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันครับวันที่ สิบหก จะเห็นว่ามีโปลิสไซบอร์กนะครับมาอยู่คู่กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ